ซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคนเรารู้สึกไงบ้างที่
ซี นหวิวเหรอฮะ
ที่
อะไรคือซินวิวอ่ะ อ๋อ มันเปิดตัวแบบสูง ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะ
ซ้อมตอนไหน
เอ้า
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมาพี่ขอฟ้องเลย
<laughs>
คอนเสิร์ตนี้นะ หนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
เขาจ่ายไปอะไร เอ้า
อะไร ยิ้มอะไร
ฟรีก็ได้ ไปดูภาพได้เลย หนูไม่ได้สมยอม มาขโมยแบบจูบแรกของหนูอย่างเงี้ย
ไม่อย่างนั้นวันนี้เราจูบคืนพี่อนุญาต
ก็ตกใจนิดนึงครับผม แต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
ตกใจนิดนึง ทำเป็นตกใจโถ แหม
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเศษน้ำตา
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เอ้า
ก็พี่ๆแหละบิวอะ พี่ๆเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจที่ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่ร้องก่อนทุกวันนะ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ก็ดีใจกับเขาครับผม เหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆ เราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ 7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เขาแบบขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆ แล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆ เขาก็ตั้งใจทำงานไง เป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
แต่ถ้าคอนเสิร์ตก็ต้องรัชมังแล้วนะ
ระดับนี้บิวกินเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย